รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เจริญพรสาธุชนทั้งหลาย ข้าพเจ้าพระอธิการเรืองชัยฐานุตโร เจ้าอาวาสวัดสแกตำบลสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ข้าพระข้าพเจ้าขอ บุญกุศลคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้ร่างกายแข็งแรงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ ทางวัดได้มีการทำบุญกลางบ้าน คือทำข้างโบสถ์ณ วัดสแก เวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ เป็นต้นไปและมีการถวายหลวงปู่ทวด องค์จำลองหนึ่งองค์ และในศกหน้าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ หรือวันตรุษจีน ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะได้มีการเททองหล่อรูปเหมือนอดีตเจ้าอาวาสวัดสแก หรือพระครูปทุมวุฒิคุณอาจารย์แกระ อดีตเจ้าคณะตำบลสามโคก เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปจะเริ่มพิธีเททองหล่อรูปเหมือน ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย